อ่ากิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับของครอบครัวบ้านสวนของคุณกำภู-รัชนีนะครับวันนี้
เอาเฮ้ย เอาเบอร์หนึ่งเอา
อ่าเป็นกิจกรรมในการจับรางวัลนะครับ
เอาเบอร์
จ้า
เบอร์หนึ่งของพี่เดียว
กิจกรรมจับรางวัลนะครับทีนี้
อยากได้ของพี่เดียวโอ้โห
นี่ครับบรรยากาศงานนะครับ
โอ้โหอยากได้ของพี่เดียวครับ
หลังจากที่เราเล่นดนตรีไปหนึ่งรอบแล้วนะครับเล่นคอนเสิร์ตกำภู-รัชนีไปหนึ่งรอบแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นเวทีนะครับ
โอ้ ย โอ้โห ตาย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 โอ้ย โอ้ย เออเอาเอา
นี่คนจับคนแรกนะครับจับได้ของพี่เดียวนะครั้บ
เอา โอ ยอะไรเราจะรักกันขนาดนั้นครับเนี่ยพี่น้องเอา
เออ
เออ เอาพี่เดียวมา
นี่ครับเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับสนุกสนานนะครับวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่นะครับคณะโอละนอของเรานะครับมาในทีมเสื้อลายนะครับคณะโอละนอ
เออของพี่เดียวผ่านไปแล้ว เอาเบอร์เมื่อกี้คืนหรือยังหนกเอาเบอร์เมื่อกี้คืนไปแล้วใช่ไหม
โว้ นอนนี่นี่นี่
ที่หนึ่งเหรอครับ
นี่นี่ แนวขาดว่าอะไรนะครับ โอ้
เดี๋ยวใครมาถึง
นี่ครับแน่นอนผ่าพันหัวก็ยังนักมวยนะครับ
บักจอมโหดครับ
จอมโหดครับ โอ้นี่อุ้ย อะไรครับเต็มเสื้อเลยนี่ครับโอ้คือคักแท้เอ้าแต่ละคนไหม
อ่ะดอรอ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
ครับ พี่เดียววันนี้หลบมาจับตรงนี้
นี่ครับสุดยอด
ยี่สิบห้า ของลุงหลิว
อ่า
โอ้
เฮ้ย เอาลุงหลิวมามอบแล้ว
นะครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ทำไมคนดีใจกันจังว่าของลุงหลิวมันคืออะไรวะไหนดูดิ โอ้โห
ทำไมกระดูกดีจัง
อ๋อ
อันนี้
ดีใจสุดแม่นี่แหละ
ทีม
เออ
ค่ะ
แม่ครัวนะครับนี่
เอาเอาเดี๋ยวให้ลุงมามอบนะฮะ
โอ้นี่ได้รับรางวัลกันทั่วหน้าเลยครับคณะโอละนอของเรานะครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับอาจารย์สอนมือกลอง
สิบสาม
จับรางวัลที่บ้านสวนคุณกำภูนะครับ เอาจับได้กันเองแล้วครับที่ทัศน์อ้าว
กันแล้ววันนี้
ได้ของมือเบสนะครับ
อ่านี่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  อาสอนคนดี
อ้าวนี่ครับ
อะไรนะอาซอนคนดีเหรออาซอนคนดี
คือยังไงอาซอนคนดีนี่คือยังไง
ฉายาเขาค่ะเขาเขารักของเขา
อ๋ออาซอนคนดี
สอนคนดีนะครับ
โอ้ยมืออื่นเข้ามืออื่นเข้า
โอ้ยเนาะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
นางหวนค่ะโอ้ยสอง
โอ้ได้สองแล้วยี่สิบสามโอ้
อันนี้ไล่ออกแล้วใช่ไหม
ส้มส้มเลือดโดนอยู่เด้
สิบห้า
น้อยค่ะ อร่อยอร่อยมามอบ
อ่า
เหมือนสั่งจากร้านเดียวกันเลยไว้เนี่ย เออห่อเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> สั่งจากร้านเดียวกันแน่นอนเลย
อ่าคณะโอละนอนะครับ <laughs> จับรางวัล โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอเค อ่ะอร่อยจับค่ะ ไม่ใช่จับข้างในอ่ะก็ล้วงสลาก
อ่าขอให้ได้สุ่มไก่นะครับ
แปดไหมลูกอร่อยอ่ะ อุ้ยยี่สิบหกเลยอ่ะยี่สิบหก ลุงลุงตุ๊กเหรอ ตุ๊ก อ๋อลุงตุ๊ก
โอ้
มอบแทนนะนะพี่ตุ๊กเลยค่ะ
อ๋อ
อ่า
ครับ มาทางนี้ลูกอ่า
มาอีกแล้วอ่ะ
อ่าอันนี้ของพี่ตุ๊กนะฮะ
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย ใช่
อ่า
ดีไม่ดีพันหนึ่ง
ใช่ใช่อาจจะ
แกะเลยไหม
ครับผมเออ
อ่ะแล้วเจ้าจับ
เอาจับแทนพี่ตุ๊กให้นะ จับแทนพี่ตุ๊กนะ เบอร์ เบอร์สี่
นาเพชรมามอบของ
อาณาเพชรมา
ของนาตุ๊กของพี่ตุ๊ก
โอ้
มาลูกมา
นี่นี่
แผนกรังแผนกเชิญรางวัลฮะ
แผนกแผนกเชิญเชิญรางวัล
ครับผม แผนกเชิญรางวัลครับ
มอบมอบมอบอันนี้ของพี่ตุ๊กนะคะ
อ่า อาเก็บไว้หน่อย
โอเคอ่ะ ยี่สิบแปดไป นี่ลุ้นให้ทุกคนได้ยี่สิบแปด
อ่า
อ่ามีซองเงินอยู่อีกหนึ่งซองฮะ
เอามีมีคน
ทุกคนลุ้นหมดเลยครับ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าจับใหม่ค่ะเพราะของรางวัลไม่ถึง
เอามีอย่างนั้นด้วย
เอานี่ไงหล่นมาอีกอันยี่สิบแปดเอาไปเล
เอ่
ย
อยี่สิบแปดของ
เชิญมอบค่ะ
พี่นุ
โอ้ยหนึ่งซองนะครับนี่
โอ้โห
ซอง ออกอีกแล้ว
ซองนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสองแสนน่ะ เออได้แต่ซองหมดเลย โอ้โห
เป็นขวัญและกำลัง
โอ้โหเอาพี่นุจับต่อครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด สิบหนึ่งหนึ่งครับสิบหนึ่งหนึ่งของใครเอ่ย
อ๋อ อาจารย์เจมือแซก
อ๋อนักดนตรีของเราน้องเจน้องเจ ฮ่า
เออสุดยอดครับ
โอเคขอบคุณค่ะน้องเจจับ เบอร์แปด อานาโจมอ
อ่าเบอร์แปดครับ
โอ้ของ นี่ได้ของคุณกำภูนะครับ
อ่าครับผมครับ
เหมาะกับความหนาวเย็นที่ร้อยเอ็ด
<laughs> เป็น เบอร์อะไรลูก เบอร์สิบ
ครูจอยครูจอย
โอ
อ่า
้
อาจารย์ใจหลอย เชิญครับ
ไปลูกไป โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จับจับครับจับ
ขอให้ได้ของใครนะ
<laughs> ขอให้ได้ของดีๆ
<laughs>
มันมีของไม่ดีด้วยเหรอเนี่ย
กันดีทุกอย่างอะลูก
สิบสี่
แม่ปีกเออเร็วเร็วเร็ว ของย่าของย่าเดี๋ยวไม่ใช่ลูกยาปิ๊กมอบพ่อแล้ว
แม่ปิด ชื่อเขาเพี้ยนหมดเลยนะ
เออ
<laughs> อยากได้ซอง
มันจะอ่างรถ
อ๋อ อ่างรถ
เออ
ตอนมาก็อ่างแล้ว
สงสัยจะได้ผ้าห่มละมั้ง
เบอร์สา
เออ
ม ไปจ้าไปจ้า ไปจ้า
เอ
ตายจ้า
มันรีบมากเลยมันอยากจับเร็ว
เบิก
อารัตมอบค่ะ
จ้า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 โอ้ยเล่าส่งมาเลย
ตกลงใครมอบใคร อ๋อนี่จะบอกว่า มันไม่ธรรมดานะคะมันเป็นลิงจักจักนะ
อ่า
เห็นไหมน่ารักออกไม่อ่างรถละค่ะแม่บิ๊ก
เออ
แล้วนี่ถ้ารูดออกมาก็เป็นผ้าห่มได้ด้วย
อ่า
อุ้ยได้สองอัน หมายเลข สิบเอ้ย
กลับด้านนะคะสิบหก
สิบ
สิบหก อ้าว
โอ้
เออของคุณยาย อ๋อของอูอาบเหรอ
อาบะโอ้ อาบอ่อนมากเลย
อูอาบ
ขอบคุณค่ะ
สุภาพจับ
อืม
ไปหมดละซองเรา
ไม่มีละไม่มีนี้ไม่หนาวเลยพี่
หมดแล้ว
ไม่มี หมายเลข
สิบเจ็ดอันนี้อ่ะ
อ่ะ
เอา
อันนี้ไงยายกำลังจะได้จับนี่ไง อันนี้ไงให้ยายจับค่ะ
สุดท้ายเลย
ยายว่าโอ้ยเบอร์สุดท้ายนี่เพิ่นว่า เบอร์สอง ลุงลินมามอบค่ะ
มอบยาย เอ๊ะทำไมทำไม
ลุงลินลุงลินจับยัง ยัง
ก็ก็ไม่ต้องจับเหลือชิ้นเดียวก็ได้เลย
ยังยังเหลือสามชิ้น
เอาเหรอเหลือสามชิ้นเหรอ
มาลุงลินมา โจอีโจอีโจโกโจอีสามร้อยจับไม่ได้ของยายทรายนะสามร้อยสามร้อย ตะเลี่ยงของต้องของยายทรายนะเว้ย เอา มันเป็นจังใด
เอาไหนกันแน่
อันนี้แหละสามสิบสามสิบไม่มีใช่ไหม
สามสิบหลอกสามสิบหลอก
อ่าล้วงใหม่ค่ะล้วงใหม่ บอมี่จับให้ได้ของยายทรายด้วย ยี่สิบสี่ป้าสาป้าพาป้าพา
ป้าพา
ป้าพาด้านนี้ค่ะด้านนี้
เอา
โอ้ นี่ซองยังเหลือ ซองยังเหลือ
ตรงนี้ไม่จับ
เอายังมีซองอยู่เหรอ
ซองยังเหลือ
อ่า
ป้าไม่ได้ซองก็ได้อันนั้นแล้ววะ
แม่คนอยากได้ซองเนาะ เออเอาลูกมันด้วยไหมซอง
เบอร์หนึ่
ฮะ
งป้าพี่ไหม
<laughs> ลูกซอง
หนึ่งก็คุ้มเลยนะ